นี่คือเราที่เดินออกจากบ้าน โดยที่ทิ้งรถไว้ วิดีโอนี้เรามีเป้าหมายคือ จะไปดูหนังเรื่อง The Long Walk ด้วยการเดินเท้า ไอเดียเริ่มต้นไม่มีอะไรมากหรอก เราคิดถึงประโยคมีมได้ว่า I walk a long walk to watch the long walk บวกกับมีงานโปรโมทเดินบนลู่วิ่งพร้อมดูหนัง แต่ไม่มีจัดที่ไทย แล้วไหนๆก็มีไอเดียจะแตกคอนเทนต์ให้ช่อง ก็เลยเดินสักหน่อยละกัน ปลายทางที่เราเลือกไว้ตอนแรกเนี่ยคือสยามพารากอน แต่ว่าเพื่อนทักไปก่อนว่าถ้าเกิดไปถ่ายตรงนั้นน่ะก็คงจะได้แค่ภาพรถติดซะส่วนใหญ่ แล้วก็เลยแนะนำเป็นไอคอน ซึ่งก็ยังได้ชื่อสยามเหมือนกันนะ แถมได้ภาพแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยทำให้ทริปนี้จะมีระยะทางประมาณ เจ็ดกิโลเมตรหน่อยๆ ก็ประมาณค่ายลูกเสือได้ แค่ไปตัวคนเดียว เวลาที่ Google Map คำนวณให้ก็คือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบ นาที เราตีไปเลยว่า สองถึงสาม ชั่วโมงเลยละกัน เพราะมันก็ไม่ได้มีรถหุ้มเกราะมาคอยไล่หลังเรา และถึงแม้เราจะทำความเร็ว สาม ไมล์หรือ สี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เนี่ย เราก็ต้องไปชะงักที่ไฟจราจรอยู่ดี ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปจริงจังเรื่องพักเบรกอะไร ไปแค่ทันรอบก็พอ ซึ่งรอบแรกก็อยู่ที่ประมาณเที่ยง ฉะนั้นตีว่าออก เก้าโมงก็กำลังดี แถมได้อีกต่อตรงไม่ต้องไปเจอแดดกลางวันด้วย เท่านี้ตารางก็เซ็ตไปที่เรื่องเตรียมของกันต่อ จากเวลาที่ได้มาก็ประมาณครึ่งวันสำหรับขาไป ฉะนั้นก็พกของไปแค่พอเดินสะดวก แล้วก็เก็บภาพกลับมาได้ก็พอแล้ว เราก็เลยใส่เสื้อสำรองเข้าไปก่อน คือถึงจะแดดเช้าแต่ยังไงก็ต้องมีเหงื่อแน่ๆ และเราก็ไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายตัว รวมถึงไม่อยากไปเปลี่ยนบรรยากาศในโรงหนังเนี่ยให้กลายเป็นแบบ โฟร์ ดี เราก็เลยติด body spray ไปด้วย เสริมถุงเท้าไปด้วยอีกคู่ ประสบการณ์การออกกองยาวๆบอกเราว่าถ้าทำงานจนอารมณ์ไม่ดีเนี่ยลองเปลี่ยนถุงเท้าสักรอบนึงอาการก็จะดีขึ้นสำหรับการเดินทางไกลเนี่ยก็น่าจะได้ผลคล้ายๆกัน จากนั้นก็ make sure กับแบตโทรศัพท์พกสายชาร์จพก power bank ไปด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้เซลฟี่ผสมลูกกับขาตั้ง <laughs> เอาไปเผื่อละกัน และที่เหลือก็เป็นพวกของจิปาถะอย่างพวกถุงพลาสติกอย่างนี้ไว้ใส่พวกเอ่อเสื้อผ้าที่เหม็นเหงื่อกลับมา พอกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมออกไปเดินข้างนอกได้เราไม่ได้มีถ่าย fit check อะไรให้หรอกนะ คือมันก็ไม่ต้องใส่เป็นอะไรพิเศษหรอก แค่เป็นพวกเสื้อยืดกางเกงยีน แล้วก็นี่เจอหมวก bucket อยู่ใบหนึ่งที่กำลังแขวนอยู่ก็พกไปด้วย ถือว่ายังดีกว่าไม่มีอะไรกันแดด แน่นอนออกไปตากแสงอาทิตย์ยุคนี้ก็ถือว่ามีอะไรป้องกันไว้จะดีกว่า แล้วก็ไม่ลืมเรื่องน้ำดื่ม ไปหยิบขวดน้ำที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะวางไว้ให้เป็นช็อตเปิดตู้เย็นนี้เลยแม้แต่นิดเดียวติดกระเป๋าไปด้วย แล้วก็คว้ารองเท้าที่ไม่ใช่คู่ใจเพราะว่าอาการนายไม่เหมาะกับการเดินทางไกลแน่ๆ หันไปหยิบคู่ที่ใหม่แล้วก็ดีกว่าแล้วค่อยเดินออกไปกัน จากที่อยู่ของเราแถวพระรามสามเนี่ย Google Map ก็แนะนำให้ว่าเดินขึ้นถนนยานาวาไป ซึ่งช่วงแรกๆที่เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็เลยแบบว่าหยิบไม้เซลฟี่ขึ้นมาทดลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง พอลองถ่ายแล้วก็เลยทำให้รู้ว่าไอ้ลูกผสมอย่างนี้เนี่ยมันก็คงไม่ได้ไปสุดทุกฟังก์ชันที่มันมีหรอก แถมเราก็ไม่ใช่คน friendly ที่จะเดินไปทักทายใครทุกคนที่เจอตามถนนได้ แล้วก็ไม่ได้พกไมค์ติดไปด้วย ฉะนั้นการเดินทางของเราไปเนี่ยก็ยังคงเป็นเราที่บรรยายภาพให้ก็แล้วกันนะ ตรงนี้ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกจริตกัน แต่ว่าเราเนี่ยได้จดโน้ตไว้เป็นแบบเวลา time stamp ไว้ด้วยว่าเดินไปถึงไหนเป็นอะไรบ้างเผื่อเอามาเล่ากันได้ อย่างตั้งแต่ออกประตูบ้านมาเนี่ยก็ถือว่าเร็วกว่าที่วางไว้นะแปดโมงสี่สิบสี่ล็อกประตูเสร็จจากนั้นก็เป็นจุดที่เราโพสต์ไปตอนแรกตอนต้นคลิปอะนะ พอสักแปดโมงห้าสิบแปดก็มาถึงแยกแรกแล้วก็ได้เริ่มวัดใจเลย ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะเดินข้ามมันตรงนั้นด้วยความที่ไฟจราจรเนี่ยมันปิดอยู่ แต่ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าใกล้ๆเนี่ยก็มีทางม้าลายพร้อมกับ ไฟจราจรที่มันฟังก์ชันอยู่ แล้วก็เป็นทางเดียวกับที่เราต้องเดินไปด้วย ก็ใช้เวลานิดหน่อยเดินไปทางนั้นก่อนเพื่อที่จะข้ามถนนไป แต่ลองนึกสภาพดูสิว่าถ้าเกิดเราต้องเดินโดยที่ไม่หยุดจริงๆเนี่ยก็น่าจะอิเซไคตั้งแต่สิบห้านาทีแรกไปแล้ว คือด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนกรุงเทพแต่แรกๆเนี่ยเราก็มักจะถูกสอนให้ระวังตัวโดยเฉพาะเรื่องกับของมีค่าที่พกไปด้วยอะไรพวกนี้ แล้วคอยดูว่ารอบๆตัวมีใครมีอะไรยังไงบ้าง ก็คงเป็นอีกเหตุผลละมั้งที่เราไม่กล้าที่จะแบบควักไม้เซลฟี่ขึ้นมาเดินถ่ายบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราอยากจะถ่ายอะไรเนี่ยเราก็จะแบบว่าไม่ค่อยอยากไปรบกวนคนอื่น ไม่ก็เป็นด้วยความที่เราก็เป็นคนไม่ออกจากห้องบ่อยขนาดนั้นน่ะถ้าเกิดไม่ได้มีเป้าหมายไปข้างนอก ซึ่งมันก็ตลกดีนะ เพราะเราเป็นคนที่แบบติด side quest เวลาออกไปเดินซื้อของเงี้ย คือรายการหลักมีแล้ว หรือยังไม่เสร็จแต่ก็ต้องไปหยิบอะไรเพิ่มสักอย่างก่อน ซึ่งเวลาเดินตามท้องถนนอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนกัน แล้วยิ่งกรุงเทพเนี่ยมีซอยเล็กๆระหว่างทางเยอะ แล้วก็ชอบมองเข้าไปเผื่อจะได้เห็นได้ดูอะไรสักอย่างที่มันน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย หรืออย่างน้อยเจอน้องหมาน้องแมว มันก็เหมือนกับเจอเพื่อนเดินทางอะเนาะ หรือบางร้านน่าสนใจมีดีไซน์สวยตกแต่งสวยงาม แต่เข้าไปลึกบ้าง บางซอยก็แบบเหมือนจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ความเกรงใจของเราก็เลยแบบว่า เดินต่อไปเถอะ คิดเพลินๆไปก็มาถึงแยกใหญ่แยกแรก ซึ่งเป็นจุดที่ตัดกับถนนรัชดา แล้วก็ต้องเดินลอดทางด่วนไปด้วย โชคดีที่ว่าจังหวะรถมันหยุดกันพอดีก็เลยไม่ต้องรอนาน สักเก้าโมงสิบสองนาทีเนี่ยก็ข้ามขึ้นมาอีกฝั่งได้ ซึ่งตรงนี้เราขอเรียกว่าเป็นสาธุประดิษฐ์ตอนบนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เรียกถูกได้หรือเปล่านะ อะไรพวกนี้ คือ มันก็คืออีกครึ่งหนึ่งของเส้นถนนที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยแหละ แล้วก็น่าจะเป็นเส้นที่เราใช้เวลานานกับมันที่สุดด้วย เราเองก็พยายามหา footage บ้าง ซึ่งอย่างแรกที่เราบอกได้เลยก็คือ ฟุตบาทก็สวยดีนะ น่าจะได้อานิสงส์ปูกระเบื้องใหม่แบบเดียวกับที่ยานนาวานั่นแหละ มองสูงขึ้นมาหน่อยก็มีตกแต่งต้นไม้ให้เหมือนกับ feel สวนหย่อมระหว่างทางเดิน ที่ต้องบอกอย่างนี้ก็คือว่ามันเป็นถนนที่เราขับผ่านบ่อยเวลาไปทำธุระใกล้ๆ พอได้ลงมาเดินเห็นร้านค้าหลายๆร้านในระยะที่ประชิดอย่างนี้เนี่ยมันก็จะได้ feel ที่แตกต่างกันออกไป แต่เราไม่ได้ถ่ายมาหรอก พอดีมีอาเจ๊คนหนึ่งเดินมาทักเราตอนที่กำลังหามุมถ่ายอยู่ ซึ่งสมองตอนนั้นก็คือ แค่ตอบสิ่งที่เขาถามมาก็เป็นพอแล้ว จะได้เดินต่อไป ไม่ได้เตรียมมา small talk ก็เลยได้เอามาเป็นป้ายหน้าปากซอยอยู่ป้ายหนึ่งแล้วก็เราที่พยายามนึกถึงตอนเวลาเทรนด์ street photograph มันกำลังแบบว่าบูมอยู่ พยายามถ่ายให้ได้แต่มันก็อยู่หน้าปากซอยพอดีเลยรอจังหวะที่ไม่มีรถแล้วก็ลงไปถ่ายโดยที่ไม่ให้มีคันไหนมาจอดรอเรา จากนั้นเราก็เดินมาถึงสามแยกที่สองที่ตัดกับถนนจันทร์ตอนนั้นก็ประมาณเก้าโมงครึ่งเข้าไปแล้ว มันมีช่วงเวลาที่เรามาหาข้าวเย็นกินที่ถนนเส้นนี้อยู่ ซึ่งเราก็พบว่ามันเป็นย่านที่หาของกินได้ดีย่านหนึ่งเลย แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนพื้นที่เลยไม่คุ้นที่จอดรถทำให้เน้นจำไปก่อนว่ามีร้านไหนน่าไปบ้าง ซึ่งวันนั้นเราก็วางแผนไว้ด้วยว่าช่วงพักกินอาหารเนี่ยก็จะมาใช้พื้นที่บนถนนจันทร์นี่แหละ เนื่องจากมันก็น่าจะประมาณครึ่งทางพอดี แต่เวลามันก็ไม่อำนวยนะ ช่วงเวลาเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเช้าวายแล้ว แต่ว่าร้านค้าต่างๆก็ยังไม่เปิด อย่างมากก็คือกำลังจัดของกันอยู่ ร้านที่เราหมายหัวไว้ก่อนหน้านี้คือหายไปเกือบหมด ทำให้ภารกิจใหม่ตอนนั้นก็คือหาร้านใหม่ซะ ทีนี้ตาม Google Map เนี่ยก็คือจะให้เราเลี้ยวขึ้นไปอีกถนนหนึ่งแทนที่จะให้เดินไปสุดถนนจันทร์ซึ่งตอนแรกก็เกือบจะไม่ตามแผนนี้แล้ว แต่ว่าเราไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งพอดี ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับแยกที่เราต้องเลี้ยวนั่นแหละ แถมทางข้างหน้าก็ดูเหมือนร้านจะน้อยลงด้วยก็เลยอ่ะร้านนี้เลยก็แล้วกัน แต่ว่าก็ได้คอนเทนต์กลับมาด้วยนะ ตอนแรกเนี่ยเราไม่เห็นว่าร้านมันเป็นสองคูหา เห็นแค่หน้าครัวก็เลยเดินไปสั่งตรงนั้นไปก่อน แล้วก็เห็นว่ามันก็มีโต๊ะไม่กี่ตัว แต่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเรามาคนเดียวตอนนั้นทั้งร้านแค่นี้กับแม่ครัว จนกระทั่งเขาเนี่ยบอกว่าให้ไปนั่งในร้านได้เลย นั่นคือจุดที่เราได้พบความเป็นอะไรก็ได้ของคนไทย คือห้องอาหารของร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เนี่ยเป็นห้องที่รีโนเวทมาจากร้านเสริมสวย ถ้าการตกแต่งรอบๆเนี่ยยังไม่ชัดพอมาดูหน้าทางเข้าก็ได้ ป้ายเดิมยังติดอยู่เลย แบบเกือบจะหาที่นั่งไม่เจอแล้วตอนแรก ส่วนด้านในก็เปิดแอร์ฉ่ำดี แล้วก็มีนี่น้ำชาฟรี เรารู้สึกว่าเป็นของหายากแล้วกับร้านสมัยนี้นะ เราก็จะจิบรอจนก๋วยเตี๋ยวมาลง กินให้เสร็จแล้วก็กลับไปเดินทางต่อ เดินย้อนกลับจากทางที่มาไปนิดนึงก็ข้ามถนนไปก็จะเป็นถนนเย็นจิตละ เส้นนี้ดูมีความเป็นชุมชนมากขึ้นมาอีกหน่อย เลยไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เท่าไหร่ มีร้านรวงตามทางนะ แต่ก็ดูเงียบๆณเวลานั้น มาถ่ายอีกทีก็คือตอนสุดถนนแล้วที่เราเจอกับสมาคมแต้จิ๋ว ไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรกับเราหรอก นอกจากเสี้ยวจีนนิดๆในตัว ที่เราว่าน่าสนใจคือตรอกเล็กๆที่อยู่ตรงสุดซอยนี่ เราเคยได้ยินกิตติศัพท์ของความแคบในซอยของถนนเมืองกรุงเนี่ยมาก็หลายครั้ง แล้วก็เคยขับผ่านเส้นที่แบบมันก็วัดใจกับรถของเราเหมือนกันนะนะ แต่ตรอกตรงนี้น่าจะเป็นหนึ่งในที่สุดของเมืองนี้ละ มันดูแบบพอดีคันมาก แล้วก็ตอนที่แบบถ่ายตัวเองเดินคือรถไอติมข้างหลังร่มนี่แทบจะแตะกำแพงกันอยู่แล้วอะพอไปสุดทางก็เห็นร่องรอยบาดแผลต่างๆจำนวนมาก ที่ก็แปลกดีที่มีคนแบบใจกล้าเอาตัวเองมาเสี่ยงกันตรงนี้ เดินซอกแซกตามแมปมาอีกนิดนึงก็จะกลับมาสู่ถนนใหญ่พร้อมกับทางด่วน จากตรงนี้ก็ต้องเดินขึ้นเหนือไปก่อน มันก็ยังเป็นเวลาที่สงบดีอยู่นะ ในขณะเดียวกันที่ที่เรากำลังเดินไปเนี่ยมันก็จะเห็นวิวเป็นตึกสูงๆหลายๆตึกปนกัน ให้ฟีลแบบว่าเป็นความไกลเมืองในขณะที่เรากำลังเดินอยู่ในเมือง ได้สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็เดินข้ามถนนเพื่อไปให้ถึงแม่น้ำพื้นที่ใช้สอยใต้ทางยกระดับพวกนี้ก็น่าสนใจดีนะแต่ว่าขามันตั้งใจที่จะเดินต่อไปเรื่อยๆมาหยุดอีกทีก็คือแยกที่ตัดกับถนนสาทร พอดีกับได้เก็บภาพการจราจรในเมืองไว้เผื่อผุดออกมาเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ส่วนตัวแล้วก็เดินต่อไปในทิศทางของสะพานตากสินตอนนั้นเราน่าจะเข้าสู่โหมดตั้งใจเดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถ่ายวีดีโอทีก็คือตอนที่เรามายืนบนฟุตบาทฝั่งถนนเจริญกรุงแถมก็ไม่ได้ใช้เวลากับตรงนั้นนานด้วยเพราะว่าข้างบนก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำละเราก็เดินตรงไปตรงท่าเรือสาทรแล้วก็มาหยุดที่หน้าบันไดก่อนคืออันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีในหนังไงแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ที่จะควักโทรศัพท์ตัวเองออกมาถ่ายตอนอยู่บนชานพักก็ลองมองดูความเชี่ยวของน้ำแล้วก็พบว่าถ้าเกิดทำอะไรตกลงไปเนี่ยก็ไม่ต้องหวังจะเอาคืนมาได้เลยทว่าพอมาถึงชั้นบนเราก็พบว่ามันไม่ได้มีลมแรงอะไรแถมฝั่งที่ขึ้นมาก็รถกำลังติดพอดีก็เลยแบบว่าอ่ะลองหยิบไม้เซลฟี่ขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งจากนั้นก็กะเก็บภาพพวกวิวแม่น้ำอะไรกันนิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนทำให้น้ำมันไหลลงมาเยอะสีเลยอาจจะดูไม่ค่อยดึงดูดสักเท่าไหร่นี่เราไปถ่ายจากฝั่งไอคอนมาด้วยสภาพไม่ค่อยต่างกันซึ่งพูดถึงจุดหมายแล้วก็เห็นอยู่ไม่ไกลอ่ะเดินต่อกันดีกว่าข้ามฝั่งเสร็จตอน สิบโมงสี่สิบสี่ ลงมายังซอยที่ติดกับอีกสวนหนึ่งใต้สะพานส่วนนี้ก็ดูจะมีความหนาแน่นของต้นไม้มากกว่าอีกฝั่งซะอีกดูจากความเขียวแล้วนะส่วนซอยก็ไม่ยาวเพราะสามนาทีต่อมาเนี่ยก็ถึงถนนเจริญนครละมุ่งหน้าไม่ไกลสู่ไอคอน ถ้าจำไม่ผิดช่วงเด็กๆเคยมาเดินแถวนี้กับแม่เพราะว่าตอนนั้นก็มาช่วยงานเขาด้วยเป็นอีกถนนที่แบบว่าขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารตามเส้นทางทว่ามันอยู่อีกทิศ ทางที่เราเดินเนี่ยก็พอจะเห็นบ้างแต่ว่าดูจะเน้นไปเป็นตึกที่แบบว่าเน้นแนวรับแขกบ้านแขกเมืองซะมากกว่า อย่างเนี่ยก็น่าจะเป็นธนาคารเก่าดูจากเสาค้ำระเบียงแล้วก็ หวังว่าจะไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลนะ <laughs> ที่ถ่ายมาเนี่ยในที่สุดก็มาถึงหน้าไอคอนสยามเวลาคือ สิบโมงห้าสิบห้า ไวกว่ารอบหนังไปถึงหนึ่งชั่วโมงแต่ก็คือดีแล้วเพราะว่าอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเช็คว่าเสียเหงื่อไปมากขนาดไหนในระหว่างที่เราเดินทางมา ที่สำคัญนี่ก็คือเรื่องของกลิ่นกลายเป็นว่าไม่ได้หนักอย่างที่คิดส่วนที่ชุ่มที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตรงที่มันแนบไปกับกระเป๋าส่วนตรงกลางลำตัวอะไรพวกนี้ก็คือมันไม่ได้หนักไปกว่าวันที่ร้อนที่สุดในห้องของตัวเองเลยตอนนั่งทำงานอยู่แต่เพื่อความสบายใจก็ฉีดสเปรย์ไปอีกสักหน่อยจากนั้นเพื่อให้การเดินทางมาสมบูรณ์ก็คือไปเช็คอินหน้าโรงที่แปลว่าถ่ายภาพเป็นหลักฐานว่ามาถึงแล้วนะส่วนตั๋วมันจองจองจองได้จากในแอปอะ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นการฆ่าเวลากันสักหน่อยผ่านการเดินลงไปที่ร้านหนังสือที่ดูทรงแล้วน่าจะ renovate เสร็จใหม่ๆเข้าไปสูดกลิ่นเหม็นใหม่สักพักหนึ่งให้มันถึงเวลากลับขึ้นไปที่โรงหนังแล้วก็ไปให้ถึงที่นั่งของตัวเองก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้แล้วส่วนขากลับด้วยความที่ไม่ได้ขับรถมาก็เลยได้ลองขึ้นเจ้าสายสีทองสักนิดนึงจากนั้นก็ ตอนแรกก็กะว่าจะต่อรถไปให้ถึงที่พักแต่ว่าขามันยังไหวเลยลงไปตั้งแต่สถานีสาทรแล้วก็เดินเท้าไปมีถ่ายวีดีโอมาแค่ตอนที่เมฆครึ้มมาแค่นั้นแหละเพราะกลายเป็นว่าต้องแข่งกับเวลาก่อนจะกลับบ้านอีกแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะถึงปลอดภัยดี เอาล่ะเอาเวลาที่เหลือมาพูดถึงหนังกันบ้างก็ อาจจะมีสปอยนะบอกเผื่อไว้ก่อนเราว่าความคิดแรกๆของหลายคนเนี่ยรวมถึงเราหลังจากเดินเสร็จก็คงไม่พ้นว่าถ้าให้เดินแบบใน Long Walk จริงๆเนี่ยเราจะรอดกันหรือเปล่าคำตอบจากใจจริงๆเลยนะก็คือ ไม่ ไม่อยากร่วมด้วย คือเผื่อว่าในตัวอย่างหนังเนี่ยมันจะไม่เคลียร์ก็คือว่า กฎมันคือการเดินยาวที่ไม่มีการหยุดพักเลย จะเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินจะนอนก็ต้องเดินโดยที่ ยังรักษาความเร็วไว้ให้ได้เราที่ร่างกายประท้วงเก่งเรื่องการนอนเนี่ยน่าจะไม่ตื่นตั้งแต่คืนแรกไปแล้วฉะนั้นมันดูเป็นอีเวนท์ที่เหมาะกับคนที่ฝึกร่างกายมาโดยเฉพาะที่สำคัญคืออย่าดูถูกการก้าวเดินไปข้างหน้าแบบติดต่อกันเป็นชั่วโมงขนาดเราเองที่มองว่าเป็นคนเดินเยอะแล้วเนี่ยกลับมาจากทริปนี้ก็คือรู้สึกว่าฝ่าเท้ายังแดงเลยแล้วก็ปวดๆอยู่ด้วยเนี่ยส่วนเนื้อหาของหนังเนี่ยด้วยความที่มันถูกเขียนขึ้นในช่วงสงครามเย็นหลายๆคนก็มักจะโยงไปถึงเรื่องของสงครามเวียดนามนะแต่เราที่ไม่ได้เกิดยุคนั้นแล้วก็ไม่ได้ดูเบื้องลึกอะไรมากเนี่ยมันก็ไม่ได้อินกับตรงนี้ แต่ยังไงก็ตามเราก็ยังนึกถึงอีกสงครามแทนนั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งต้องบอกก่อนว่ามันมาจากการที่เราได้ไปดูหนังสารคดีอีกเรื่องหนึ่งกำกับโดยพีเตอร์แจ็กสัน They Shall Not Grow Old พูดถึงประสบการณ์บนสนามรบของเหล่าทหารที่ตอนนั้นก็เป็นวัยแตกเนื้อหนุ่มกันทั่วหน้าเราว่ามันก็มีความคล้ายกันในจุดนี้ โดยเฉพาะเรื่องของมิตรภาพแต่ The Long Walk เนี่ยจะมีการใส่ดราม่าเข้าไปด้วยซึ่งมันก็คือการนำ archetype หรือว่า trope ต่างๆเด่นๆของการเป็นมนุษย์เข้าไปเนี่ยเข้ามาใส่แล้วก็การพูดถึงการผสมอย่างนี้ก็คือว่าสำหรับเด็กสมัยนี้เนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นการเอา creator แต่ละสายมามัดรวมกันแล้วก็ให้เดินบนถนนยาวสุดลูกหูลูกตาเนี่ยแหละที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความรุนแรงเนี่ยแหละจากตัวอย่างก็บอกแล้วว่ามันคงจบไม่สวยแน่ๆถึงงั้นมันก็ไม่ได้มาจากพวกผู้เข้าแข่งขันเท่าไหร่จริงๆต้องบอกว่าสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่การทำร้ายร่างกายมาจากพวกที่นั่งรถล้อมรอบเขาเขาอยู่นั่งต้อนพวกเขาอยู่พวกนี้ ส่วนพวกที่ต้องรักษาความเร็วเนี่ยออกจะแนวไปทางสงครามจิตวิทยามากกว่ามีตั้งแต่ปั่นกันเองไปจนถึงไมเบรกเพราะความเหนื่อยที่เอาไปบวกกับมุมมองโลกของยุค สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยมันก็ยิ่ง work อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นนิยายจากยุคเก่าพอมาเป็นหนังสมัยนี้เนี่ยก็จะมีการดัดแปลงชาติพันธุ์เข้าไปนิดหน่อย และมันก็ pay off นะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจภูมิหลังของพวกเขาตรงนี้ก็ต้องใช้ความรู้นิดหน่อยไม่ได้มีบอกไว้เยอะในหนังพอยสุดท้ายคือเรื่องของบทเราว่าเป็นหนังที่ดีเลยสำหรับคนที่แบบกำลังฝึกเขียนหรือกำลังหาตัวอย่างอยู่โดยเฉพาะในข้อที่บอกว่าตัวละครจะต้องเปลี่ยนแปลงจากการเดินทาง ด้วยความที่เหตุการณ์มันตรงตัวเดินกันให้ขาลากแล้ว แล้วก็ต่างคนต่างบอกเล่าสาเหตุที่ต้องมาเสี่ยงตายบอกเป้าหมายหลังจากที่ได้เงินรางวัลไป มันก็เทียบจากตอนที่เริ่มจนจบเกมได้ สรุปโดยรวมก็คือมันเป็นหนังที่มีต้นแบบมาจากหลายสิบปีก่อน แต่ว่าก็ยังฟังก์ชันกับคนยุคปัจจุบัน เส้นทางการเดินที่ตรงถูกเสริมมาด้วยเนื้อหาที่ทำให้รู้สึกสงสัยหรือว่าลุ้นไปจนตลอดทาง บวกกับได้ผู้กำกับที่ผ่านงานแนวแนว Battle Royale มาอย่างโชกโชนแล้วเนี่ย ก็ส่งให้เกมเดินเนี่ยมันสร้างความกดดันในตัวเองได้โดยที่ใช้ปัจจัยจากภายนอกได้น้อยสุดๆ แถมเหมือนกับว่าเขาได้ปล่อยผีนิดหน่อยด้วย คำพูดของหลายตัวละครมันหลุดมาจากหนังของเควินตินทารันติโน ฉะนั้นคนที่ชอบหนังถกเถียงกันถึงรสถึงชาติ พร้อมกับได้เปลี่ยนบรรยากาศตลอดทางก็น่าจะชอบ The Long Walk นะ เอาล่ะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้ หวังว่าจะได้แตกลายออกไปทำคอนเทนต์เพิ่มเติมเลยนะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่มันออกแนวอ่านไปเยอะหน่อย ก็คือเขียนแทนที่จะเป็น guideline คราวนี้ก็คือเป็นสคริปต์มาเต็มๆ แล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง ก็อย่างน้อยที่ออกมาเย็นพูดประมาณนี้เนี่ย ก็จะเน้นไปพวกกับหนังกับซีรีส์อะไรพวกนี้ก่อน ไม่งั้นก็จะหาความต่างจากคอนเทนต์เกมไม่ได้ แต่ก็ไม่แน่หรอก เพราะว่าถ้าเกิดมันไหลลื่นกว่ากับหัวข้อที่อยากจะพูดเนี่ย เราก็คงจะหันมาใช้ format นี้ด้วย ก็ลงความคิดเห็นกันไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะ subscribe ให้กับชาวหนัง แล้วก็ชาวเกมนอกจากเกมรถอะไรพวกนี้แล้วด้วย ให้แบบว่าได้แวะเวียนมาเจอกันนะฮะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย